ผมว่าช่วงเนี้ยเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเลยอะพี่
เออใช่พี่ก็รู้สึกเหมือนกันว่าช่วงเนี้ยคนรอบตัวของพี่อะคุยกันเยอะขึ้นจริงๆตะเกียเพิ่งลงแท็กซี่มาพี่แท็กซี่เขายังพูดเลยนะว่าเศรษฐกิจไม่ดีลูกค้าก็น้อยลง
อืม อืมอย่างนี้ผมว่าพนักงานเงินเดือนแบบเราอะต้องคุมรายจ่ายหน่อยแล้วปะ
เออแล้วอาร์ตมีวิธีคุมรายจ่ายยังไงบ้างอะ
จริงๆของผมอะเริ่มแรกอะผมจะแบ่งเป็นแบบเงินเก็บก่อนสมมติเงินเดือนออกมาผมก็แบ่งอาจจะ10
อืม
ถึง 20%อะไรเงี้ยออกมามาเป็นเงินเก็บผมแล้วก็หลักๆที่เหลือก็ค่อยแบ่งไปตามค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเก็บทีหลังอะเราใช้หมดก่อนตลอดเลย
อืมอืม เออจริงๆวิธีนี้ดีนะแต่พี่มองว่าก่อนที่เราจะแยกเก็บอะเราอาจจะต้องบันทึกรายรับรายจ่ายด้วยเพราะเราจะได้รู้ว่าเราจ่ายอะไรไปบ้างเราได้รับอะไรมาบ้างซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องใช้สมุดบันทึกแล้วนะมันมีแอปพลิเคชันแล้วอาร์ตได้ใช้ปะ
อืม อืม เออใช้เหมือนกันแล้วจริงๆอะมันก็มีแบบพวกรายจ่ายแฝงอะพวกแบบค่า subscribe อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เออใช่
พี่รู้ว่าผมมีอยู่ประมาณสี่อันอะไอตัว subscribe
พี่มีหก
พี่มีหกเลยเหรอเออจริงๆหกนี่ก็ค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวผมกะว่าวันนี้เดี๋ยวกลับไปตัดแล้วเพราะว่าหลักๆคือผมรู้สึกว่าบางอย่างมันก็ไม่ได้ใช้แล้วผมก็ทนรอได้เหมือนแอปสตรีมมิ่งอย่างเงี้ยที่ไปฟังเพลงอะผมก็รู้สึกผมก็รอกด
<laughs> อืมอืม
skip ad ได้นะไม่จำเป็นต้องแบบ
อืมอืมอืมเออใช่พี่ก็มีเหมือนกันว่าแบบเหมือนมีสองแอปอะที่มันเป็นแอปฟังเพลงอะมันเป็นฟังเพลงเหมือนกันพี่ว่าตัดอันหนึงไปก็ได้เหมือนกัน
อืมอืม เออแต่ไอ้พวกแอปพวกเนี้ยผมตัดผ่านบัตรเครดิตหมดเลยนะแล้วพี่มีบัตรเครดิตปะ
อ๋อ เออพี่มีบัตรเครดิต
เออแล้วพี่จัดการมันยังไงอะ
คือวิธีการใช้บัตรเครดิตของพี่อาจจะต่างจากคนอื่นนิดนึงคือพี่รู้สึกว่าถ้าพี่ใช้บัตรเครดิตไปปุ๊บอะพี่จะต้องโอนจ่ายเข้าบัตรเครดิตเลยเพราะมันทำให้พี่รู้ว่าจริงๆแล้วเงินในบัญชีพี่อะเหลือเท่าไหร่ถ้าพี่ไม่ทำแบบเนี้ยพี่จะรู้สึกว่าพี่จ่ายเยอะขึ้น
อืมอืม อืม อ่าจริงๆของผมมันก็คล้ายพี่นะแต่ของผมแค่แบบสมมติเวลาผมรูดบัตรไปแล้วเนี่ยผมก็จะโอนเงินจากบัญชีที่เป็นรายจ่ายผมอะออกไปอีกบัญชีหนึ่งเพื่อแยกไว้เลยว่าแบบอันนี้มันเป็นเงินที่เรารูดไปแล้วนะแล้วสุดท้ายผมก็ไปจ่ายตอนครบสิ้นเดือน
อืม อืม เออจริงๆวิธีนี้ก็ดีนะเดี๋ยวพี่ลองไปทำบ้าง
เออถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ผมกลับไปตัด subscribe ผมเลย